อ่ะก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า ห้าสิบเก้า เออ หน้า ห้าสิบเก้า ก่อน นี่ตรงนี้ อ่า ห้าสิบเก้า นี่แล้วมาดูตรงนี้ คำศัพท์ใหม่ new words เห็นไหม new words คำศัพท์ใหม่ อ่า ให้นักเรียนเปิดนะคะ เอาหนังสือของเราขึ้นมา เปิดนะคะ อ่ามาดูคำศัพท์คำแรกข้อที่หนึ่งคำศัพท์คำแรกอ่านว่า a match a match แปลว่าไม้ขีดไฟ เออ ไม้ขีดไฟ อ่า เขียนคำแปลลงไปในหนังสือได้เลย อ่า อ่านว่า a match แปลว่าไม้ขีดไฟ อ่า ข้อที่สอง คำที่สอง a cable a cable แปลว่าสายไฟนะคะ สายไฟ เออ a cable แปลว่าสายไฟ ข้อที่สาม an accident an accident แปลว่าอุบัติเหตุ เออ อุบัติเหตุ อ่ะคำศัพท์ข้อที่สี่ fall down fall down แปลว่าหกล้ม หกล้ม ข้อที่ห้าคำศัพท์ข้อที่ห้า hurt hurt แปลว่าบาดเจ็บ เออ บาดเจ็บ อ่ะข้อที่หก fall over อ่า fall over แปลว่า ล้มลง อ่า ล้มลง เขียนลงไปนะคะคำแปลเขียนลงในหนังสือเลย จะได้จำได้ แล้วเวลาไปอ่านบทความนักเรียนจะได้รู้ว่า เออคำนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะ เออ บริบทในประโยคมันก็ต้องเป็นแบบนี้ เออ ใช่ไหมจำให้ได้นะคะ อ่า and the next อ่า มาดูคำศัพท์ ข้อที่เจ็ดคำศัพท์ข้อที่เจ็ดเห็นไหม stair stair S T A I R S อ่านว่า stair แปลว่าขั้นบันได อ่า ขั้นบันไดนะคะ ข้อที่แปด a disease a disease แปลว่าเชื้อโรค เออ เชื้อโรค อ่า ข้อที่เก้า trip over trip over แปลว่าสะดุด เออ แปลว่าสะดุด ข้อที่สิบ do the laundry do the laundry แปลว่าซักผ้านะคะ แปลว่าซักผ้า อ่า ข้อสิบเอ็ด stray stray S T R A Y อ่านว่า stray แปลว่าหลงทาง เออ หลงทาง อ่า ข้อสิบสองคำศัพท์สุดท้ายแล้ว ข้อสิบสอง อ่านว่า a, a helmet a helmet แปลว่าหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก อ่า a helmet แปลว่าหมวกนิรภัย อ่าจำให้ได้นะคะ เขียนคำศัพท์ลงไป เออ เขียน เขียนคำแปลลงไปในหนังสือเลยก็ได้ เออ จะได้จำได้เนาะ อ่า เมื่อกี้นะคะเรายังคงอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบเก้า ใช่ไหม อ่า หน้าที่ ห้าสิบเก้า นักเรียนเห็นรูป อ่า คุณพ่อกับลูกเขาไหม อ่า ชื่อ ลูกเขาชื่อ Matt อ่า ลูกชื่อ Matt Matt and his father are talking about safety อ่า พ่อกับใครคะ อ่า กับ Matt กำลังพูดถึงความปลอดภัย เออ เขาจะพูดถึงการความปลอดภัยแบบไหน อ่า เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยเนาะ อ่า มาดูสิ่งแรกที่แมทกับพ่อของแมทพูดถึง พูดถึงอะไร Fire ดูจากรูปเป็นไฟใช่ไหม เออ เป็นเพลิงไฟ Fire อ่า มาดูเขาพูดว่าอย่างไรบ้าง อ่า มาดูประโยคแรก Fire always happens easily อ่า Fire always happens easily ไฟเป็นไงคะ ไฟมักจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายใช่ไหม เออ ไฟมักจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายใช่ไหม อ่า you must must not must must แปลว่าต้อง อ่า ถ้าเติม not ไปแปลว่าต้องไม่ อ่า you must not play with matches matches อ่า อันคำศัพท์ที่ครูสอนไปเมื่อกี้ a match แปลว่าไม้ขีดไฟ a match อันเดียวแปลว่าไม้ขีดไฟอันเดียว แต่ถ้า matches ก็คือเติม e เติม s ไปก็คือมีหลายอันใช่ไหมอ่า มีไม้ขีดหลายอัน หลายแท่ง หลาย เออ อ่า ดู you must not play with matches แปลว่า คุณต้องไม่เล่นกับอะไรคะ อ่า คุณต้องไม่เล่น ไม่เล่นไม้ขีดใช่ไหม เออ ห้ามเล่น คุณต้องไม่เล่นไม้ขีดไฟนะคะ อ่า เพราะอะไรเอ่ย you may burn yourself อ่า มาดูประโยคอันที่สอง อ่า ถึงบรรทัดที่สองแล้ว you may burn yourself แปลว่าคุณจะเป็นไงคะ อ่า คุณจะ อ่า ถูกไหม้เนาะ เออ มันจะไหม้ตัวหนูนะคะ you may burn yourself เออ เรา อืม you may burn yourself ก็คือมันจะไหม้ไหม้เออ ไหม้ตัวตัวเอง อ่า you must not อ่า must not แปลว่าอะไรคะ ต้องไม่ใช่ไหม you must not play near a stove แปลว่าอะไรเอ่ย you must not play near a stove ครูสอนไปแล้วอันนี้ แปลว่าคุณต้องไม่เล่นใกล้อะไรคะ ใกล้ใกล้เตาแก๊สใช่ไหมอ่า คุณต้องไม่เล่นใกล้เตาแก๊ส เพราะว่าอะไร you may have an accident อ่า บรรทัดที่สามแล้วนะ You may have an accident แปลว่าคุณอาจจะได้อะไรคะ อาจจะได้รับอุบัติเหตุใช่ไหมอ่า ห้ามเล่นใกล้เตาแก๊สเพราะคุณจะได้รับอุบัติเหตุนะคะ อ่า เขาพูดถึง fire อ่า คุณแมท อ่า เด็กชายแมทกับพ่อของเขา เขาพูดถึงไฟ เรื่องไฟ fire อ่ามาดูแมทกับพ่อเขาพูดถึงความปลอดภัยที่ไหนเอ่ย อ่า at home ก็คือที่ไหน at home ที่บ้านใช่ไหมอ่า พูดถึงความปลอดภัยที่บ้าน อ่า มาดูประโยคแรกเขาเตือนอะไรเรา อ่า be careful be careful แปลว่าอะไรคะ อ่า ระมัดระวัง when you do the laundry อ่า laundry do the laundry แปลว่าอะไรเอ่ย ขีดเส้นเนี่ย แปลว่า ซักผ้าใช่ไหม อ่า ระมัดระวังเมื่อคุณซักผ้า อ่า บรรทัดที่สอง your arm may get hurt อ่า เป็นไงคะ แขน แขนของคุณอาจจะได้รับบาดเจ็บใช่ไหม hurt แปลว่าบาดเจ็บ เออ แขนของคุณอาจจะได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าเวลาซักผ้าห้ามเอามือล้วงเข้าไปในเครื่องซักผ้านะคะ เออ มันจะได้รับบาดเจ็บนะคะ จะเกิดอุบัติเหตุ อ่า ต่อมา don't อ่า don't อ่า นักเรียนจำ don't do not ได้ไหม don't เขาแปลว่าห้ามนะคะ don't ย่อมาจาก do บวก not เออ แปลว่าห้าม Don't run up and down the stairs อืม Don't run up and down the stairs แปลว่าอะไร ห้ามขึ้นลงขั้นบันไดใช่ไหม เออ ห้ามเล่นขึ้นลงขั้นบันได เพราะว่าอะไร You may fall down fall down แปลว่าอะไรเอ่ย อ่า แปลว่าอะไร แปลว่าหกล้มใช่ไหม เออ you may fall down คุณอาจจะหกล้ม and get hurt แปลว่าอะไร และได้รับบาดเจ็บ เออ นักเรียนนะคะ ห้ามขึ้นลงเล่นบันไดนะคะ เพราะว่าอาจจะได้รับ เอออาจจะหกล้มและได้รับบาดเจ็บเนาะ อ่า มาดูอ่ะประโยคที่สี่แล้ว บรรทัดที่สี่แล้ว you must อ่า you must must แปลว่าต้องใช่ไหม you must keep your toys in a box อ่า คุณเป็นไงคะ คุณต้องเก็บของเล่นของคุณเนี่ยใส่ในกล่อง เออ in a box ใส่ในกล่อง เพราะอะไร Don't ห้ามอะไร Don't leave them on the floor ห้ามอะไรคะ ห้ามปล่อยทิ้งไว้บนพื้น เออ ห้ามปล่อยของเล่นเนี่ยทิ้งไว้บนพื้น เพราะอะไร You may trip over You may trip over them อ่ะ trip over แปลว่าสะดุดใช่ไหม แปลว่าสะดุด คุณอาจจะสะดุด อ่าคุณอาจจะสะดุดของเล่นเนี้ยแล้วก็ fall over fall over แปลว่าอะไร แปลว่าหกล้ม เออล้มลง เออ ล้มลง อ่า คุณอาจจะล้มลงได้เนาะ อ่า คุณอาจจะล้มได้นะคะ ห้ามทิ้งของเล่นไว้บนพื้น เพราะคุณอาจจะอะไรคะ คุณอาจจะสะดุดและล้มลงไปได้นะคะ อ่า นี่เป็นพูดถึงความปลอดภัยในบ้านนะคะ ที่แมทกับพ่อพูดถึงเนาะ อ่า มาพูดถึง talk about safety อันต่อมา อ่าเขาพูดถึง play เห็นไหมสีม่วงๆ play play แปลว่าเล่น เออ เล่นอะไรเอ่ย เล่นยานพาหนะต่างๆ หรือเล่นกันเองเนี่ยแหละใช่ไหมอ่า play อันแรกเห็นไหม ดูจากรูปเป็นอะไร อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมอ่า before riding a motorcycle before riding a motorcycle แปลว่าอะไร ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์ you should should แปลว่าควร อ่า you should put on a helmet อ่า you should put on a helmet แปลว่าอะไรเอ่ย a helmet แปลว่า หมวกกันน็อกใช่ไหมสวมหมวกกันน็อกนิรภัย อ่า ก่อนที่คุณจะขี่เอ่อขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย คุณควรจะสวมใส่หมวกกันน็อกก่อน อ่า สวมใส่หมวกนิรภัยก่อนใช่ไหมอ่า ทุกครั้งที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เราควรจะสวมหมวกนิรภัยก่อนนะคะ เข้าใจไหมคะ Before riding a motorcycle you should put on a helmet. อ่า รูปอันต่อมา play อ่า ไม่ควรจะเล่นตรงไหนเอ่ย You should not should not แปลว่าอะไรคะ ไม่ควรใช่ไหมอ่า หรือ รูปย่อเป็นเขียนแบบไหน shouldn't ใช่ไหม shouldn't s h o U L D N T ใช่ไหม shouldn't แปลว่าไม่ควรเนาะ You should not play near a pond แปลว่าอะไรเอ่ย คุณไม่ควรจะเล่นใกล้อะไรคะ ใกล้บ่อน้ำใช่ไหม ใกล้บ่อน้ำ You may fall into the water คุณอาจจะอะไรคะ ตกลงไปในน้ำได้ใช่ไหม เออ You should not play near a pond. You may fall into the water. คุณไม่ควรจะเล่นใกล้สระเอ่อบ่อน้ำหรือสระน้ำใช่ไหม You may fall into the water. คุณอาจจะตกลงไปในบ่อน้ำได้นะคะ ห้ามไปเล่นใกล้สระน้ำนะคะ ไม่งั้นเราจะจมน้ำนะคะ ถ้านักเรียนว่ายน้ำไม่เป็นอาจจะจมได้นะคะ อ่า and next อ่ามาดูจากรูปอ่าดูรูปอ่าเขาเล่นอะไรเล่นว่าวใช่ไหมอ่า when you when you fly a kite เมื่อคุณเป็นไงคะ คุณเล่นว่าว don't แปลว่าอะไร don't ห้ามนะคะ Don't fly it near the electric cables อ่า cables แปลว่าอะไร สายไฟใช่ไหมเมื่อกี้ cables อ่า don't fly it near the electric cables อ่า when you fly a kite เมื่อคุณเล่น เมื่อคุณเล่นว่าว เออ don't fly it near the electric cables ห้ามเล่นใกล้อะไรคะ อ่า สายไฟฟ้าใช่ไหม ห้ามเล่นใกล้สายไฟฟ้าหรือเสาไฟฟ้าใช่ไหม เออ เพราะอะไร เพราะว่าว่าวของเราจะติดสายไฟฟ้าแล้วก็เกิดอาจจะเกิดการช็อตได้ใช่ไหม เออ ห้ามเล่นนะคะ ห้ามเล่นใกล้เสาไฟฟ้า สายไฟฟ้า เออ when you fly a kite don't fly it near the electric cables. อ่า and the last one อ่า play อันสุดท้าย อ่า การเล่นอันสุดท้ายที่ห้าม ดูจากรูปเขาทำอะไร เขาแกล้งสัตว์ใช่ไหม เขาแกล้งสัตว์ เออ You should not tease or play with stray animals อ่า คุณอะไรคะ should not แปลว่าไม่ควร คุณไม่ควรแกล้ง เออ หรือเย้าแหย่ หรือเล่นกับสัตว์อะไรคะ stray แปลว่าหลงทาง เออ สัตว์ที่หลงทางมา ห้ามไปเล่นใกล้นะคะ เออ สัตว์ที่หลงทางมาหรือสัตว์จรจัด เออ ห้ามเล่นใกล้นะคะ You should not tease or play with stray animals อ่า such as dogs and cats อย่างเช่นตัวอะไรเอ่ย อย่างเช่น อ่า สุนัขหรือแมวและแมวใช่ไหมอ่า ห้ามเล่น ห้ามเข้าใกล้ อ่า เพราะอะไร They may hurt you and carry a disease อ่า เพราะว่าพวก พวกมันจะเป็นไงคะ พวกเขาจะเป็นไง อาจจะ เอ่อ ได้รับบาดเจ็บ เออ อาจจะ คุณอาจจะได้รับบาดเจ็บจากเขาก็ได้ และอาจจะนำพาเชื้อโรค เออ a disease แปลว่าเชื้อโรคใช่ไหม เออ นำพาเชื้อโรคมาให้เรา เออ ถ้าเกิดกัดเราขึ้นมาแล้วตัวเรามีเชื้อโรค เออ เราก็อาจจะเกิดอะไรคะ อาจจะเป็นโรคต่างๆ เออ ที่เกี่ยวกับสัตว์ใช่ที่นำพาเชื้อโรคต่างๆ มาเข้าร่างกายเราได้ ห้ามไปเล่น ห้ามเข้าใกล้นะคะ ห้ามไปเล่น หรือห้ามกลั่นแกล้งสัตว์นะคะ โอเคไหมคะนักเรียน You should not tease or play with stray animals such as dogs and cats. They may hurt you and carry a disease. โอเคไหมคะ อ่าเมื่อกี้นะคะครูก็ได้สอนจบไปแล้วนะคะ สอนจบไปแล้วเป็นการพูดถึงความปลอดภัยต่างๆ ที่มีอะไรบ้าง มีเกี่ยวกับไฟ fire ใช่ไหม แล้วก็ที่บ้าน at home ความปลอดภัยที่บ้าน แล้วก็ความปลอดภัยเกี่ยวกับการเล่น เออ play เล่นต่างๆ เวลาหนูไปเล่นข้างนอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า มาดูภาระงานที่หนูต้องทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบ หน้าเมื่อกี้เลย อ่า หน้าที่ หกสิบ How did you read อ่านและตอบคำถาม เออ มันอยู่ข้างล่างเห็นไหม อยู่ข้างล่าง play เห็นไหม อ่า check true or false อ่า ให้นักเรียนนะคะ เขียนเครื่องหมายถูก เห็นไหม หน้าข้อความที่ถูกต้อง และเขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ผิด อ่า เมื่อกี้ครูก็ได้พาอ่านไปแล้วจำได้หรือไม่มีอะไรบ้าง อ่า เห็นข้อหนึ่งไหม You must not play near the stove อ่า เป็นเกี่ยวกับพูดถึงไฟ พูดถึงความปลอดภัยของไฟใช่ไหม You must not play near the stove อ่า เท่าที่อ่านเมื่อกี้ มีไหม ห้าม เขาว่าอะไร คุณห้ามอะไรคะ ห้ามเล่นใกล้เตาแก๊ส อ่า true or false ติ๊กไป ถูกหรือผิด มีไหม อืม ถูกหรือผิด ติ๊กลงไปในหนังสือเราเลย ข้างหน้าข้อนี้ เห็นไหม อ่า ข้อที่สอง You should leave toys on the floor คุณควร คุณควรอะไรคะ คุณควรทิ้งอะไรคะ ทิ้งเอ่อของเล่นบนพื้น เออ ควรไหม อืม ถ้าผิดก็กาผิด ถ้าถูกก็กาถูก อ่า ข้อสาม You should put on a hat hat เออ You should put on a hat before riding a motorcycle คุณควรจะสวมหมวก หมวกเฉยๆ ใช่ไหม ใช่ a helmet ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม อ่า เขาบอกให้สวมหมวก อืม หมวก ก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ อ่า true or false ถูกหรือผิด อ่า กาลงไป อ่า ข้อที่สี่ You should not fly a kite near electric cables คุณควรจะเล่นใกล้ อะไรคะ คุณ เอ่อ คุณไม่ควรจะเล่นใกล้อะไรคะ ใกล้สายไฟฟ้า เออ ถูกหรือผิดเอ่ย อ่า ควรหรือไม่ควรให้กาถูกกาผิดไปนะคะ อ่า ข้อห้า ข้อสุดท้าย You should play with อ่า you should play with stray animals แปลว่าอะไรคะ คุณควรเล่นกับสัตว์ที่หลงทางมา อ่า ควรหรือไม่ควร กาผิดกาถูกลงไปเลยนะคะ อ่า ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียน แล้วครูจะเรียกส่งนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ครูก็สอนจบเพียงเท่านี้ ก็ขอลาไปก่อน อ่า ก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับชมรับฟังคุณครูนะคะ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อน Goodbye everyone.